ลองดูเขาบอกว่ามันเข้าดีขนาดนี้นะครับ ตัดเป็นลูกเต๋าท่านผู้ชม สูตรแป้งพิซซ่าครับ
สวายใหญ่ จับ
จับข้างในนิ้ว หมายแรกเลย โอ้แล้วพี่ใหญ่เลยพี่
อ่ะแดงเดือด 3
มาเร็วเกมเร็ว แดงเดือด3ครับ
นะ
ดูน้ำดูน้ำดูน้ำ
ตะลึงเลยสองตัวนี้ตะลึงอีกแล้ว แดงเดือด3แดงเดือด3พี่ศักดิ์มาถึงครึ่งชั่วโมงอย่าง
ไม่ถึงเลยพี่แป๊บเดียว
เป็นไงเห็นไหม
ผมมาครึ่งวัน
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We are Angler Channel นะครับผม วันนี้นะครับ เรา ปักหลักอย่างที่บอกนะฮะ อาทิตย์ที่แล้วนะครับเราไป ประเดิมน้ำแรงแรกของปีนะครับก็ success นะฮะถือว่า success แต่นะฮะมีแต่ความมันเนี่ยมันระดับ9เต็ม10เลยนะฮะแต่ขาดอย่างเดียวที่ไม่ให้10เต็ม10ก็คือ ใหญ่ครับ วันนี้นะฮะผมตั้งใจจะต้องหาปลาใหญ่ให้เจอให้ได้นะฮะต้องใหญ่เกินกว่าที่เคยได้นะครับ มันต้องใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผมเชื่อว่าน้ำแดงทุกปีเนี่ยมันจะต้องใหญ่แล้วมันจะต้องมี ปลาใหญ่ๆที่คาดไม่ถึงมาเสมอนะฮะเราเดาไม่ถูกเลยว่ามันจะใหญ่ได้ประมาณไหนนะครับ เดาไม่ถูกจริงๆ อาจจะใหญ่เกินคาดคิด หรืออาจจะ เล็กกว่าที่เคยได้ก็ได้นะครับมันมีหลากหลายจริงๆนะครับ มันเป็นอะไรที่ท้าทายนะครับแล้วมันตกยากมากนะครับกว่าจะได้แต่ละตัว ดูว่าวันนี้เราจะทำได้หรือไม่นะครับจะได้งัดไหมนะครับ ผมเชื่อ ว่าผมต้องทำได้สถิติมีไว้ทำลายเป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ เดี๋ยววันนี้ลองดูครับติดตามครับเดินทางเข้ามากันสู้ๆ angler วันนี้ต้องได้งัด เย้ ลุย มันเอาไว้ทำอะไรวะใช้ลอกบานแหนกมาตั้งหลายปี
ติดใจลืมเมียรีบมาแต่เช้าเลยนี่มันจะ9 โมงเข้ามาแล้ว
ที่ก้าวอะไรเราไปส่งเมียเพิ่งมาเนี่ย
เอาเมียเข้าเวรตี 5
เหรอบ้าไงดีมันบ่ายโมงแล้ว
ไอ้หมูใหญ่แดดไม่มี
โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เดินทางถึงหมายแล้วนะครับก็ตอนนี้เราหลังจาก EP ที่แล้วถล่มสวายน้ำแดงกันนะฮะดูว่าวันนี้จะมีใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ต้องใหญ่ครับ
อ่า อ่า
ตั้งเป้าต้องใหญ่ขึ้นให้ได้
ใหญ่และเยอะ
ใหญ่และเยอะ วันนี้ผมเตรียมมานี่
ก็ อ่า
วันนี้เตรียมมานะครับ อันนี้ฟาร์มเฮาส์นะไม่นับ
มาหา อ่า เดี๋ยวเมียเห็นก็งามไส้
เดี๋ยวเมียรู้นี่ แป้งพิซซ่าครับ
นี่
210 แผ่นนะฮะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากตั้งแต่ซื้อมาแพงชิบหาย
ต้องทุ่มทุนหน่อยเซ
โอเคช่วงนี้ใครจะเล่นแป้งพิซซ่าบอกเลยว่าแพงมากนะหาซื้อยากมากด้วย
จริงๆแล้วก็11อะไร22ก็ได้ไม่เหรอ
แต่มันเขาซื้อกิน โอเคเดี๋ยวลงคันของมึง
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์มาเอาไปก่อน
เดี๋ยวสอนตัดแป้งพิซซ่า ได้หนูอ่ะ แต่ที่หนูก็จะอยู่ต่อ
ฮะของดีวันนี้
นี่ครับวันนี้เ
กันไกลดีกว่าอีกมันนิ่มเลยเนี่ย
ราจะใช้แป้งพิซซ่านะฮะ
ลองดู
ลองดูเขาบอกว่ามันเข้าดีเนี่ยนะครับตัดเป็นลูกเต๋าท่านผู้ชมตัดประมาณ1 เซนนะครับ เนี่ยครับ ลูกเต๋านะฮะ ไซส์เท่าๆกันเนาะ ตัดประมาณนี้
คราวที่แล้วไม่มีฟาร์มเฮาส์ล้วนๆที่
รอบที่เราฟาร์มเฮาส์ล้วน
เอาไป2ตัว
วันนี้เราจะมาล่ามันต้องใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ
น่าจะยังเหลืออยู่
น่าจะยังมี
ก็มีคนเข้าตรงนี้เกือบทุกวัน
เข้ารัวๆเลย
แต่ก็ ไม่ได้
ไม่ ได้
ติดเกือบอะไรกลับไปมั่งอะไรมั่งแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะทำได้หรือไม่นะครับ จะทำเป็นวันแดงเดือด3ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวต้องติดตามครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ความอดทนนะผู้ชม สู้ๆ
ตัดปลาเพลินๆ
นี่ครับสูตรท่าแรกเอ้ยไม่ใช่สูตรแป้งพิซซ่านะฮะที่เราจะใช้ตกกัน
นี่โอ้โห เอ๋หนูเต็มขวดเลย
<laughs> ตอน มึงยังตอนกันไม่พออีกเลยพวกนี้
เอ๋ตอนไปครึ่งขวดตอนนั้นน่ะ
ตอนกูจนไม่มีเหลือเชื้อเหลือเลย
ตอน
อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูนะท่านผู้ชม
ของดีมันก็ต้องตอนนี่
ถ้าเกิดไม่ติดสวะก่อนนะน่าจะได้ลุ้น ไม่มีสวะจริงวะมาไงวะเนี่ย
รอบมันหน่อยๆเดี๋ยวตรงนี้สิ
ออกคลอง เพราะมันล่อง
ท่านแหละ สวายใหญ่ ต๋อม หรือว่าสังใหญ่
ถังใหญ่ก่อนนะไม้แรก เขาบอกไม้แรกอย่าเพิ่งรีบ โอ้ยพี่ได้เลยพี่ โดนแล้วสวาย โอ้
นะ
ใหญ่ว่ะ โอ้โหหมายแรกเลย
อ่ะพี่นุ่มมา
โดนแล้วครับ โอ้ยโอ้ยจะหลุดไหมจะหลุดไหม ดูครับโอ้โหตัวเร็ว หมายแรกมาแล้วครับ โอ้โห
โอ้โหดิ้นโอ้ย
โอ้ยหลุด โอ้ย
เอาแล้วไง
แม่งบอกแล้วขอบปากเมื่อกี้บ่นว่าจะหลุดไหม แม่งเอ้ย กินขอบนะผู้ชมเห็นเลยว่าอยู่ติดขอบนิดเดียว
ท่านผู้ชมอย่าบอกพี่ศักดิ์ว่าผมอ่ะดีใจที่หลุด
โอ้โห แม่งกระโดดน้ำหลุดจริงๆเมื่อกี้ผมเห็นแล้วมันมินขอบปากนิดเดียว
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวลองไปดูภาพดูนะ
เสียดายไหมท่านผู้ชม
ครึ่งชั่วโมงเองตีไป
ไม่ถึงไงพี่เมื่อกี้แต่รู้เป็น10 นาทีถึงก็ไม่รู้
อ๋อ ขนมปังขนมปังลงทีหลังพิซซ่าลงก่อน
ใช่ไม่ถึง 10 นาทีเลย
สรุปแล้วถ้าทางนี้จะจัดกว่าแล้วล่ะ
ใช่โดดแล้วท่านผู้ชมแม่ง ผมเห็นแล้วมันติดขอบปากอยู่นิดเดียวเพราะขนมปังยังไม่ทันแตกมันก็เลยรู้เลยว่าแม่ง โดดหลุดไหมพูดอยู่ทันไม่ทันขาดคำเลยหลุดจริงๆ
อ่ะนะปล่อยมั่งอะไรมั่งไปที่
โอเคเดี๋ยววันนี้มีเวลาครับยังมีเวลา ปกติมันกินน้ำขึ้นนะแต่วันนี้กินน้ำลงซัดเลยเร็วมากไม้แรกเลย
อุ้ยมันมาม้วนรอแล้วเห็นเลยอ่ะ หอมไงหอมหอมไอ้แดงๆไงขวดเนี้ย
เฮ้ย
อ่ะสองคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย เมื่อกี้ได้รับการแสดงของพี่ศักดิ์ใช่ไหมให้ได้ชมใช่ไหม
โอ้โหเสียดายมากเลยเมื่อกี้นี้
พี่ศักดิ์มาถึงครึ่งชั่วโมงยัง
ไม่ถึงเลยพี่แป๊บเดียว
เป็นไง
ผมมาครึ่งวัน
เห็นไหม
<laughs> ไม่มีเลย
มีมา8 โมงกลับไปแล้วบนไม่มีปลาเข้าไปก็ไปแล้ว ผมยังนึกในใจแทนที่จะอยู่ชมการแสดงก่อน อ่ะเดี๋ยวก็แสดงกันต่อ
เสียดายเสียดายไม้แรกเลย
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย โอ้โห
เสียดายครับ
ปลากินปุ๊บรีบเปลี่ยนเลย ไม่มีเลยไม่มีอิดออดเลยเจ้านายโทรมาเนี่ยโอ้ยังหรอครับ ผมยังไม่นั่นไม่นี่เลย
ใช่โหเหนื่อยมาก
ยังเลย ออเดอร์ยังไม่เข้าอะไรไปเรื่อยอ้างไปเรื่อย
เออ
เสร็จแน่นายดูอยู่
ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเมื่อกี้หลุดปากนะไม่ได้ขาดเท่ากับว่าปลาไม่เข็ดมัน
อ่ะ ตัวแร
แค่หลุดปาก
กเลย
โอ้โหมันกระโดดอะผมเห็นแล้วล่ะผมปล่อยเบรกแล้วด้วยอะไรด้วยมันไม่อยู่หรอกถ้าเกิดมันติดขอบอะมันโดดไม่งั้นหลุด
เจ้าพระยาขอแค่น้ำแดงเนี่ย
ใช่ครับได้ลุ้นแน่นอนครับ
ลำห้านี่เงียบมากนะเงียบจากที่เรานี่เลย
เงียบเงียบประมาณ เข้ามาเงียบกันนะ ดูทางนี้เทคนิคนะผมแนะนำให้ดูว่าปลาขึ้นร่องไหนนะแล้วตีหาร่องมัน ไม่นานนะครับแป๊บเดียว
เข้า
เสียดายเสียดาย นิดเดียวติดตามท่านผู้ชม
นะ มันเป็นทางผ่านสวายนะเดี๋ยวมันก็มา
โดนแล้วพี่ใหญ่เลยพี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ พี่นุ่นพี่นุ่น ดูน้ำดูน้ำดูน้ำ อย่าหลุดนะเว้ยอย่าหลุดนะเว้ย
ดิ่งเลยดิ่งเลยดิ่งใหญ่เลย อ่ะท่านผู้ชมตัวเรามาแล้วครับ
อุ้ยขอบปากอีกแล้ว
ขอบอีกแล้วขอบล่างด้วยเอาละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่ศักดิ์ต้องอันนี้อีก
เดี๋ยว เฮ้ยขอบปากอีกแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวพี่นุ่นใจเย็นใจเย็นให้ผมลอยก่อนพี่
อ่ะให้มันช่วยกัน อ่ะเล่นไปก่อน
เดี๋ยวผมไม่ให้มันเชิดน้ำเดี๋ยวมันกระโดดอีก
เล่นไปก่อนเห็นนะท่านผู้ชมนะผม เดี๋ยว
สวัสดี
เดี๋ยวดิมันไม่มาใจเย็นๆเดี๋ยวโดด
ยังยังอุ้ยแรงยังดี
ไม่เดี๋ยวรีบลงดิ
เข้าแล้วเอาละโอ้โห
ตัวที่สองครับ
แดงเดือด 3
โดนเหมือนกันครับเยโต้
แดงเดือด3โอ้โห
โอ้โห
มาอีกแล้ว แตะ 3
โอ้โห
แตะ 3
ไง บอกแล้วครับนี่ใคร
มาเมื่อไหร่ก็เข้ามานั้น
จากราม5ครับ
อ่ะเดี๋ยวปลดก่อนนะเดี๋ยวเตรียมของช่าง
โอ้โห โอ้ยวันนี้น่าจะมียาว
โอ้โหเปิดงานเร็ว
ไง
อ่ะนี่
ไม่ต้องใหญ่แต่ได้สนุก
อ่ะ gripper ที่
ตัวนี้ 2 โล นี่ครับท่านผู้ชม
อ่ะเคลียร์ศูนย์เรียบร้อยท่านผู้ชมครับ
วันแดงเดือดครับไม่มีผ้าน้ำแดงเรา2 โลกว่าอ่ะ2 โล
อ่ะเท่าไหร่
1พอดี <laughs> รวม gripper 1 ขีด
โอ้ย
2 โลพอดีครับ ไงโอ้ยตัวแรกหลุดไปใหญ่กว่านี้หน่อยแต่ทีนี้
อ่ะ
เอาใส่ทอดมาแล้วครับ เยโด
กำลังเลยกำลังเลย แดงเดือด3 แดงเดือด3 นะ
ตัวที่สองครับ แดงเดือดแดงเดือด
แดงเดือด3ก็ จะ เข้ามาแล้วบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ นะ
สองตัวละ
สูตรมีอยู่แค่นั้นแหละอ่ะเดี๋ยวลงตะค่อมไปก่อนแล้วกันนะ ตะลึงเลยสองคนนี้บอกตะลึงอีกแล้ว
นะครับตัวเมื่อกี้ตัวที่สองนะฮะตัวแรกเรามันกระโดดน้ำมันหลุดนะฮะตัวที่สองก็กินแป้งพิซซ่านะครับแป้งพิซซ่าร้อยประมาณ 7-8 ชิ้นนะครับ
พิซซ่า ประมาณนี้
แล้วก็ฉีดด้วยเลสทูนะแล้วก็ต้อง เอ็นที่ใช้นะเราใช้เอ็นโกดิวนะครับเอ็นโกดิวแล้วก็เบ็ดเบอร์14นะฮะเราไม่ใช่เบ็ดเบอร์14นะครับ
คมๆเลย
ใช่
ปากล่างนะ
ปากล่างหมดเลยนะครับ
โอ้แต่ตัวแรกหลุดไปแล้ว
ก็ ตัวแรกก็หลุดเอ็นไม่ได้ขาดนะฮะแต่มันสะบัด
ใช่ หลุด
มันหลุดปากมันเกี่ยวนิดเดียว
เบ็ดไปเลย ตัวสองไม่พลาด
ไม่พลาดเข้าปากล่างครับอยู่เต็มๆเลย
เรียบร้อย
ก็
อ่ะแดงเดือด 3
มาเร็วเกมเร็ว แดงเดือด3ครับ
อ่ะนี่วันที่3นะวันแรกปาเกตกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ก๊อฟโชว์ไปเพราะว่าก๊อฟเขาก็อยากจะไปอวดแม่ยายเขา
วันที่3 ใช่ ใช่เน้นปลาเก็ตก็เน้นปลาเก็ต พอวันที่2ก็เริ่มถล่มแล้ว
เรื่องถล่มเอมา
วันที่3ที่2ตัวตั้งแต่ โอ้โหเพิ่งชั่วโมง <laughs> นิดๆเอง
2 ตัวหลุดไปตัวถ้ามือเห็นอยู่ในภาพอยู่อ่ะตัวนี้ไม่หลุด
ใช่2 ตัวแล้วนะ นี่ยังไม่เย็นเลยนะยังไม่น้ำขึ้นเลยนะถ้าเกิดน้ำขึ้นผมว่าน่าจะมันกว่านี้
2.1 ใช่ ไป2.5
โอ้โหรอน้ำขึ้นนะท่านผู้ชม
รวมๆแล้วพี่สักมาประมาณชั่วโมงนิดๆแล้วอ่ะก็
ใช่ถ้าเกิดน้ำขึ้นนะสนุกแน่ผมว่าเดี๋ยวรอติดตามครับผมว่ามีอะไรอีก
กิน แดงเดือด3
แดงเดือด3ต้องมาแล้ว แต่งั้นอย่าง
เน้นเยอะยังไม่เน้นใหญ่
ไซส์ 2 โลเนี่ยเยอะ 2 โลเยอะนะ ตัวเมื่อกี้ก็2 โลนิดๆไอ้ตัวแรก
นั่น
ผมว่าไซส์2 โลเยอะมาก
แต่จริงๆแล้วนะกำลังรับประทานเลย
ใช่โคตรอร่อยเลย
กำลัง แต่ถ้าเกิน10ก็ปล่อยอะครับแตะ10ก็ปล่อยดีกว่า
ใช่ครับ ผมไม่ตีใจนะรอบนี้จะตีใกล้ๆหย่อนใกล้ๆเห็นมันขึ้นใกล้ๆมันเป็นแนวสองนะปลามันไม่ได้ขึ้นไกล อยากไม่ถึงอ่ะแกต้องโดดข้างตัวเลยนะ
อ่ะ มีอะไรจะโม้ไหม มีอะไรจะโม้ไหม
แดงเดือด3ครับ
อันนี้
ค่านี่แหละราม5
ไม่ได้เขาพี่ศักดิ์ว่าต้องโม้หน่อยอะไรประมาณเนี้ย
คือท่านผู้ชมเราพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้ววันนี้ตั้งใจมาหาใหญ่
ใช่
มันต้องใหญ่ปีนี้เราต้องใหญ่ขึ้นได้กลายเป็นว่าเจอไซส์แว้นรัวๆเลย 2 โลกว่า
อันเนี้ย มี FC บอกน้ำแดงเทียม
ใช่
ไม่ใช่แดงจริงมันไม่ใช่หน้าน้ำ
ใช่มัน จริงครับน้ำแดงเทียมจริงเพราะว่าถ้าเกิดน้ำแดงจริงมันจะไหลทางเดียว
อ่า เออ
แต่อันเนี้ยน้ำแดงแบบ
ขึ้นลงอยู่
น้ำฝนมาตกมาทำให้น้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็
ใช่
มันขึ้นลงขึ้นลงตามน้ำมันก็เลยยังไม่ใช่แดงแท้
เออ แสดงว่าสวายก็
มัน
หลง
หลงเพราะว่าน้ำมันสีแดงอ่ะแร่ธาตุมันเยอะปลาก็จะกระจายไปทั่ว
งง อ่า ก็จะออกจากถิ่นกำเนิดเลย
ใช่มันจะว่ายลงจากเหนือมามันก็จะหากินเลยฮะเนี่ยถ้าเกิดสวายน้ำแดงอ่ะเป็นอย่างเงี้ยครับตัวสีแดงแดงแดงคือสวายน้ำแดงหมดเลย
ชมพูเลยนะอ่า
เนี่ยครับที่เราตามหามันอร่อยมากท่านผู้ชมมันจะน้อยมากมันจะแบบโอ้โห
อ่า มันคลีนมันคลีน
เอ้ย
นี่
นึกแล้วเปรี้ยวปากอยากกินไหม <laughs> เดี๋ยวให้พี่นุ่นทอดกินเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวรอดูท่านผู้ชมแดงเดือด3ครับต้องมีอะไรดี
เร็ว อ่า ไม่ค่อยจะผิดหวังเลยนะแดงทีไรโดนทุกที
แดงมันต้องโดนเราครับ
อ่ะพี่ศักดิ์จะเทแล้วนะ
การที่เราเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้
เทแล้วนะ
ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว
อ่า
ใช้เบ็ดเบอร์อะไร
เราก็จะได้รับสิ่งใหม่ๆ
54มัดตัดด้วยโอ้แจ่มเลยมัดตัดแข็งมาก
อยู่เสมอ ในบางครั้ง อย่าไปคิดว่าเรารู้ทุกเรื่อง
นี่โปรมาเทรนให้เลยนะ
ว่าเรารู้มากที่สุด การที่ได้รับฟังคำชี้แนะ และได้ลองเอามาปฏิบัติลองเอามาปรับใช้ดู ผมเชื่อว่า
ความยาว
มันจะเป็นสิ่ง
อ่ะ
ดึงจับ
ที่ดีให้กับตัวเราและพัฒนาฝีมือเราไปได้
นี่จับข้างในนิ้ว ที่ไหล่ ครับ
อ่ะไม่ได้วัดจากตรงนั้นเหรอ
นะครับอย่างน้องคนนี้นะฮะน้องปาล์ม
9 นิ้วไม่ถึง
เหรอ
นี่นะแค่นี้แล้วก็พับ
เขาก็ เรียนรู้แล้วก็ทำตามนะครับ ก็ขอให้น้องได้ประสบความสำเร็จกับการ
นี่
พิชิตปลาใหญ่หมายธรรมชาตินะครับ ก็
อันนี้กำลังกิน
รอเป็นกำลังใจให้ครับ
วิ่งกินวิ่งเสร็จ
น้องถนัดตกตะกร้อนะฮะแต่
อ่ะ ก็
ลองมัดดู
ร้อยมาลัยยังไม่ชำนาญแล้วก็แนะนำกันไปครับ มีอะไรแล้วก็แบ่งปัน
อ่ะนี่เทรนกันหน้างานกันเลย
นะครับ
สั่งมัดเองเลย
อ่า ไปพี่ไปสอนขนาดนี้ถ้าใหญ่กว่าล่ะ
เอาเอ็นเอากาวหย่อนลอก แล้วก็มัดเสร็จเราคืนพี่นะโอเคเนี่ยเขาต้องได้ตัวครับต้องให้ทำให้เขาได้ตัว
สักพักขึ้นมา8 โล
8 โลเรียบร้อย
พี่ศักดิ์ 2 โลโหตายเลย
แต่ วิ่งตัดสายเอ็นก่อนเลย
ข่มเหงกันแน่ๆนะงานเนี้ย อ่ะ
โอเคนะครับก็ตอนนี้
หิว
หิวแล้วครับ <laughs> เราก็จะเอาสวายน้ำแดงทำเป็นอาหารนะน้องเขาบอกอยากกินสวายน้ำแดงเป็นไงน้องชื่ออะไรนะลืมเลย
อ่ะเรียบร้อยไปแล้ว
ปาล์มนะปาล์มน้องปาล์มบอกว่าอยากลองกินสวายน้ำแดงนะเราก็เอา
อ่าตามมา
เดี๋ยววันนี้เราจะ ทำเมนู ทอดสวายน้ำแดงนะฮะกินกับซอส
อ่า
BKC นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอให้ทอดเสร็จก่อน
ทอดกรอบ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  อ่า อ่ะเตรียมของเรียบร้อยนะ
โอเคนะครับ
เอาปลาส่งของก่อนเลยปลาให้เลยเรียบร้อยไปแล้ว
เดี๋ยวไปส่งต่อเข้าครัว เราไม่ถ่ายตอนทำนะวันนี้
1 hour later.
อะไรพี่ไม่ได้เกี่ยวกับพี่เลย
ไม่ได้ต้องสร้างภาพ
ผมจะรับประทานแล้วไม่เกี่ยวกับพี่เลย
สวายน้ำแดงเดี๋ยวสวายน้ำแดงมาแล้วโอเค
เอาละ
ครับหลังจากที่ พี่นุ่นนะฮะเชฟมืออาชีพของเรานะครับก็
ใช่ประจำลำห้า
หลังจากตัวที่ได้มาเมื่อกี้นะเราก็มาทำเป็นอาหารนะครับโอ้โหเป็นไงโอ้โหไม่น่าทานมาก
ใช่ นี่ไง เดี๋ยวดิ
สวายน้ำแดงท่านผู้ชมเด็ดโด
นี่ อร่อยมากเลยเอาวันนี้จะเพิ่มความอร่อยด้วย
ครับวันนี้นะครับหลังจากที่เรามีเมนูปลาละเราก็ต้องหาเพิ่มรสชาติให้มัน
ดูสิ
วันนี้ก็พกกันมาเหมือนเดิมครับซอส BKC นะครับตัวนี้เป็นซอสไส้กรอกนะครับผมเหมาะมากนะฮะกินเฟรนช์ฟรายกินไส้กรอกกินเบอร์เกอร์ได้หมดเลยหรือกินอะไรทั้งหลาย
นี่เลยเจ้าเดิม เอามาลองเจอสวายหน่อยสิ
ใช่
นี่ว่าจะยังไง
นี่แหละครับที่ ซอส BKC นะฮะเป็นซอส อาลี cuisine นะฮะของไทย cuisine เลยนะครับมีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยไม่ว่าโลตัส ตั้งหัวเสงนะแล้วก็เดอะมอลล์นะครับโฮมเฟสมาร์ทมีหมดเลยนะครับสั่งซื้อได้ออนไลน์ก็มีนะครับตัวนี้เหมาะมากสำหรับกินพวกเมนูทอดทั้งหมดนะฮะแต่วันนี้เราจะมาจิ้มกินกันนี่ครับซอส BKC นะฮะเป็น stop valve นะท่านผู้ชมเห็นไหม
แกะก่อน
เนี่ยแกะมาปุ๊บข้างในมันจะมีเนี่ยเปิดแพ็คใหม่เลยนะนี่มันจะมีซีลวาล์วไว้
นี่คือ เอ็นเปิดซิงเลยปับ
เปิดออกมา
อ่ะ
โอ้ยซอสอเมริกันไงปาล์มหิวไง
ปิดเข้าไปเลย
<laughs> เดี๋ยวลายซอกันเป็นแถบบอกเลย
เดี๋ยวพี่ศักดิ์จะลาดให้ดู
นี่ครับซอส BKC ต้องราดแบบนี้ท่านผู้ชมโอ้ย
ฟินฟินฟิน กินเลยลงหนังตีนไปแล้วนะเรียบร้อยแล้ว
บอกขอบอกเลยขอบอกเลย โอ้ยร้อน
โอ้นี่
นี่ท่านผู้ชมสวายน้ำแดงครับ นี่กินกันเห็นๆเลยนะ
น้ำลายไหลเลยนู่นลายไหล
เยอะ
ครูนี่ลายไหลเลย เป็นไงรสชาติเป็นไงพี่มันได้ไหมมันได้ไหม
โอ้พี่เป๊ะ
แบบ
เป๊ะจริงอร่อยมาก
BKC เลยนะ
ปลาสดเนื้อมันฉ่ำ
แน่นนุ่ม
เฮ้ยกินกับปลาอร่อยว่ะ
เอาแน่เห็นไหม
อร่อยจริงอร่อยจริงว่ะ นี่ลอง
ปึ๊บปึ๊บ
สวายน้ำแดงครับผู้ชม
นี่เลยนี่เลย
อร่อยมาก นี่
ไม่ต้องไส้กรอกแน่กรณีนี้ก็ โอ้โห
เริ่มโสโครกแล้วครับผู้ชม
โอ้โหเลย
ดูครับ
เดี๋ยวพี่ศักดิ์ก็จะรับประทานก่อนแล้วแล้วก็มีทีมงานอีกเยอะ
ใช่ซอส BKC นะครับว่ามันกินกับปลาสวายน้ำแดงมันโคตรอร่อยท่านผู้ชม เฮ้ยปลาอร่อยมากมา
โอ้ยปั๊บ นี่ท่านผู้ชมก็เราก็ ปึ๊บ
ต่อคิวต่อคิวฮะ
จิ้มกันเลย สะดวกใช้เสร็จก็ปิดเลยปิดแล้วก็มันไม่หล่นไม่อะไรนะ
ใช่ ใช่เนี่ยโคตรอร่อยท่านผู้ชมเหมาะมากฮะกินกับของทอดอร่อยจริง
สมมติ
น้ำจิ้มมีสองแบบทั้งซอสทั้ง
ไปเลยเอาชิ้นเป๊กๆไปเลยจิ้ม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  กินกันประจำอยู่แล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะพี่ไม่ได้แกล้งเฟกนะเว้ยอร่อยจริง
มันกลายเป็นว่าเข้าขาได้ไง
ซอสไส้กรอกครับกินกับสวายมันอร่อยว่ะ ไม่เคยกินด้วยมันเป็นอารมณ์ที่ไม่เคยกินไงพอได้กินมันแปลกหมดแล้ว เรื่องอร่อยเนื้อมันปลามันก็ฉ่ำอยู่แล้วด้วย
ปลาอร่อยอยู่แล้วแล้วก็ได้ซอสหน่อยแหม ยิ่งเพิ่มรสชาติอย่างเนี้ย
นี่
ร้อนนะระวังมันจะลวกปาก
กูโคตรโสโครกเลย
นี่ไม่กระป๋องล้างนี่ได้เลยพี่ อ่ะรับประทานกันไป
ซอส BKC นะครับซอสดีสำหรับคนไทย ไทยคุยซีนของแท้เลยครับแม่งโคตรอร่อยท่านผู้ชมแนะนำเลยนะครับเหมาะมาก
ปลาทอด
ใครจะเชื่อว่า
ก็ได้ด้วย
พกพาสะดวกยังไม่พออร่อยได้ทุกที่จริงๆนี่กินกับปลานี่ครับดูนัวเลย อร่อยอร่อยอ่ะพี่โนนมากินมาเดี๋ยวผมไปถ่ายบ้างเอามาเลยไงครับรสชาติเป็นไง
อร่อยดี
อร่อยไหมบอกแล้วว่าเราไม่ได้เฟก เอาเลยบีบซอสใส่เพิ่มเลยเอา
นี่ผมจิ้มอย่างนี้
ไงหนูอร่อยไหม
นี่จิ้มอย่างนี้นะ
อร่อย
นี่เขาเรียกอย่างนี้ เพอเอิญน่ะนะ
จริงๆมันต้องราดไปที่นี้เลยมันจะอร่อยมากแต่นี่เรามีทั้งราดทั้งอันนี้เนาะมีหลายแบบ บิดจะกินยังไงล่ะ โอ้แม่งของจริงว่ะเอาเลยกินเลยครับกินกันเลยครับโอ้อร่อยจริงสวายน้ำแดง ไง แล้วพี่จะปิดปากทำไมเวลากิน
ไม่ถือว่า
มันไม่เห็นความฟิน
ลองฟัง
อันนี้เราไม่ได้เมคนะครับอันนี้กินกันเห็นเลยแล้วราดบีบกันเห็นเลยเอา
เดี๋ยวว่า
โอ้อร่อยจริงว่ะ ไม่มันเข้ากันได้ไงวะเนี่ยเข้าแบบอร่อยเลยอะผมก็อร่อยนะอร่อยเลยแหละอร่อยกว่าซอสพริกอีก
เออ
ไม่เคยลองเลยนะ
โอ้อร่อยว่ะใช้ได้ใช้ได้อะแนะนำท่านผู้ชม วันนี้นะฮะเดี๋ยวมารอดูว่าเราจะมีตัวกันหรือไม่นะฮะตอนนี้รอหัวน้ำเปลี่ยนครับ อ่ะลุยต่อเลยท่านผู้ชมกิน กินเลยครับกินกันไป
น้ำกลับแล้วครับพี่
เนี่ยครับ
เตรียมแล้ว
ในที่สุดนะท่านผู้ชมเราก็รอเวลาจนมาถึงตอนนี้ 5:30 ครับ
น้ำกลับ
น้ำกลับเลยฮะเรารอน้ำขึ้นนะตอนนี้
ตอนนี้เริ่ม ใช่
นี่แหละที่เรารอคอย
เขาเรียกน้ำผมเรียกเองว่าน้ำกลับนะน้ำเปียกน้ำอะไรก็ว่าไป
หัวน้ำเปลี่ยนหัวน้ำเปลี่ยน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะว่าจะมีดึงหรือไม่นะฮะเดี๋ยวติดตามครับมันต้องมีมั่งแหละวันนี้น้ำขึ้นเนี่ย
เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยขึ้นนะท่านผู้ชมนะขึ้นนะเน้นขึ้นเลย
ใช่ขึ้นจัดกินหนักมาก
สองเบิ้ลตัวนั้นนะ
เนี่ยน้ำสายหย่อนหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็เช็คของกันนิดนึง เวลามีไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เอาละ แผนพิฆาตมาใช่ไหม
ใช่ครับ รอเวลานี้ฮะ
ใช่
รอเวลานี้
หัวน้ำกลับนี่แหละ
น้ำกลับนี่แหละเรารอจังหวะเราก็ต้องตีเหยื่อหน่อย
เรียกแขกเลย
ให้มันฟุ้งมันจะฟุ้งอยู่กับที่เหยื่อมันจะไม่ไปไหนมันก็จะฟุ้งอ่ยู่เงี้ยแล้วทีนี้มันก็เป็นโอกาส
ใช เพราะว่าท่านผู้ชมตอนนี้นะเขาเรียกน้ำตายถ้าเป็นในหลักแม่น้ำนะ
หัวน้ำเปลี่ยนหัวน้ำจะเปลี่ยนช่วงนี้แหละปลามันจะกิน
นี่แหละ ไปแล้วมันจะฟุ้งวะ เรียก
มันจะเป็นวงอยู่ตรงที่เราตีเหยื่อไปครับแล้วมันก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้
สังกว่ามารวม
ใช่ มันเป็นโอกาสใหม่
ทุย
แล้วมันก็จะเงียบมาก เฮ้ยวันนี้เงียบนะเงียบทั้งน้ำนะไม่ได้โม้นะ
ใช่ใช่เก็บไม่เข้านะท่านผู้ชมเตือนเลยนะว่าเก็บไม่เข้าไม่คือไม่อยากจะไปแบบโอ้โหไปโกหกอะไรประมาณนี้นะ
ไม่มีเก็บเลย จริง ตกตะกร้อไม่ได้ตัวเลยครับวันนี้เงียบจริง วันนี้วันที่อะไรวันที่3
ใช่มิถุนา
วันที่3มิถุนาเงียบมาก
เป็นวันหยุด
มีแต่คนบ่นว่าเงียบเงียบทุกน่านน้ำเลย
พี่สั่ง หมายหนึ่งไปละหัวน้ำขึ้น
ขึ้นนี่แหละรอเวลานี้
เรียกค่ะ อินโทรแล้วเรียกแขกแล้ว จะเผื่อไปเรื่อยๆเพราะว่า เรามองไม่เห็น
โอกาสนี้ท่านผู้ชมเป็นโอกาส
มาล้อเล่นกันไปเมื่อกี้นี้นี่ของจริงจะมาแล้ว
ใช่ เป็นโอกาสช่วงนี้แหละช่วงหัวน้ำเปลี่ยนนี่แหละที่เรารอ
โอ้โหหอมซูดเลยท่านผู้ชม สูตรเขาเลยแหละ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันแดงเดือด EP 3นะฮะก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วฮะก็ สุดจริง วันนี้ก็คือหลังจากที่เราตีชุดแรกไปเนาะโอ้โหแล้วก็บันเทิงมากนะฮะโอ้โหกินดึง2ทีต่อเลย ก็ วันนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> เงียบทั้งน้ำเงียบทั้งน้ำ
น้ำลงด้วย
คือเงียบมากนะฮะตะเก็บไม่ได้เลยท่านผู้ชมใครที่มาบอกว่าจะเอาตะกร้อมาตกบอกว่าปะพรมเข้าดีตะโกกเข้าดีไม่มีครับ อันนี้การันตีนะฮะไม่มีใครได้ตัวเลยเงียบ เงียบมากนะฮะวันนี้เราก็ ถือว่ายังได้ตัวนะถือว่าโชคดี ถือว่ามีโชคดีกว่าถือว่ามีโชคนะฮะก็เป็นอาหารไปเรียบร้อยแล้วฮะก็คือน้องปาล์มนะแล้วก็น้องๆก็กินกันไป <laughs> เราก็กินกันไปแล้ว
อร่อย
ก็วันนี้สนุกนะก็ถือว่าได้นะ
แดง เขาอยู่มาคือบอกว่าเป็นแดงหลงไม่ได้แดงจริง
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้น้ำแดงแบบน้ำแดงหลากอ่ะอันนี้มันเป็นแบบแดงน้ำเหนือไหลมาทีเดียวแล้วก็เป็นน้ำแดงค้างไว้
แต่ ใช่ ก็จัดว่าถ้าแดงเมื่อไหร่อ่ะรามห้าก็เดือดเลย
ใช่ถ้าเกิดเป็นน้ำแดงลงยาวๆครับมีโอกาสที่จะเข้าฝูงแน่นอนวันนี้ฝูงหายาก
โอ้
มันกินน้ำลง
เกตก็ไม่มา
กินเกล็ดยังไม่มีเลยเกล็ดไม่มีจริงวันนี้ก็ถือว่าทำดีสุดแล้วท่านผู้ชมก็ได้ประมาณเท่าที่เห็นนะก็ได้สอง
อืม ใช่ แต่ว่า อ่ะ
ไม้สองตัว
เห็นสองเนี่ยหลุดหนึ่งแล้วได้หนึ่งก็รับประทานไปแล้ว
หลุดหนึ่งได้หนึ่ง ใช่ครับแล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลยอันนี้จริงๆนะเงียบมาประมาณ
อร่อยอร่อย
2-3 ชั่วโมงเลยหลังจาก4 โมงยามก็เงียบเงียบจนถึง 6 โมงทุ่มนึงนะเนี่ย3
ใช่
ชั่วโมง ถือว่าสุดละวันนี้เดี๋ยวรอได้ใหม่ EP หน้าจะมี Day 4ไหมแดงเดือดอะ4ดิ
ก็
ไหนๆมาแล้ว
อยากพิสูจน์นะอยากพิสูจน์
น้ำแดงมาแล้วก็ต้องให้ครบ
ว่า แดงหลงเนี่ยมันจะมาขนาดไหนเพราะแดงจริงอ่ะก็จะเจอกันอยู่ทุกปีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่โอเควันนี้คงพอแค่นี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ EP หน้าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องๆนาๆทุกท่านนะที่คอยกดติดตามคอยกด subscribe นะครับรอได้ใหม่ EP หน้า Day 4วันแดงเดือดจะมีหรือไม่ครับติดตามครับผมโอเคครับสวัสดีครับเยโด
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
ยิง สิ ยิง
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
โอ้ย พอกระชัง แล้ว
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night. Yeah.